الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال الله تعالى في القرآن الكريم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า เจ้าและเจ้า ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดและบรรดามุมินทั้งหลาย ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั้น จงตักเตือนเถิด เพราะการตักเตือนนั้นยังประโยชน์สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานมากมายนะครับและ เอ่อทรง เอ่อส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับเราเตือนกับเราว่าสัจธรรมที่ที่ที่มั่น มั่นคงสัจธรรมที่แน่นอนก็คือความตายและ การที่เราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ ซึ่งโลกดุนยานี้อัลลอฮ์ทรงทดสอบเรา ดังนั้น เราเอ่ออัลลอฮ์ทรงตรัสทรงทรงส่งอัลกุรอานมานะครับเพื่อให้เราเพื่อบอกถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์และต้องการที่พระองค์ต้องการให้เรานั้น มีความมั่นใจในอัลลอฮ์ และรู้จัก ความยิ่งใหญ่ และยอมรับถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ และปฏิบัติตามทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์และ หลีกห่างจากสิ่งที่เราทรงสั่งห้าม เพราะฉะนั้น ในอัลกุรอานจึงมีเครื่องหมาย บอกกับเรามากมายเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ แต่ยังมีเครื่องหมายอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในอัลกุรอานซึ่งบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เช่นเดียวกันก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทรงสร้างและเราได้เห็นมันนะครับ ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ หนึ่งในนั้นก็คือท้องทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาล ที่มี อาหารเป็นอาหารที่อยู่ในในทะเลนั้นเป็นอาหารกับมนุษย์อย่างมากมายเป็นแหล่งเป็นแหล่ง แหล่งอาหารของมนุษย์นะครับแล้วก็มีมีเครื่องหมายมากมายที่เราบอกไว้ในอัลกุรอาน เพราะฉะนั้น เอ่ออัลลอฮ์จึงได้บอกกับเราเตือนสำทับเรานะครับในอัลกุรอานซูเราะห์ตอนท้ายของซูเราะห์ยูซุฟว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะกะอัยยิมมินอายะตินฟิสสมาวาติวัลอัรฎิยะมุรรูนะอะลัยฮาวะฮุมอันฮามุอริดูน และมีจำนวน มากมายเท่าไหร่แล้ว ที่ หมายถึงว่ามากมายจริงๆ ที่อยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้น ฟิสสมาวาติวัลอัรฎในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินในท้องเวหาและในจักรวาลนั้นนะครับและในแผ่นดินและในท้องน้ำเนี่ยนะครับ ในในน่านน้ำเนี่ยท้องทะเลเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีเครื่องหมายบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ นะครับซึ่งมนุษย์นั้นเดินผ่านไปแล้วก็สัมผัสกับมันทุกๆวัน ดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตก และก็ลมและก็น้ำที่ท่วมอยู่ทุกวันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างและลมพายุ ทอร์นาโดหรือพายุไต้ฝุ่นอะไรต่างๆนั้นนั่นคือความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์เตือนเราให้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ความ อานุภาพของอัลลอฮ์ นะครับแล้วก็เรานั้น ผ่านไปสัมผัสกับมันทุกไว้ทุกวี่ทุกวันแต่เรานั้นหันห่างเราเมินเฉยที่จะรำลึกว่านี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงให้เรานั้น เอ่อไตร่ตรองและก็ใคร่ครวญเพื่อเราจะได้มีความมั่นใจต่ออัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และสร้างเรามาเพื่อจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนและเราจะต้องทำการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ในโลกดุนยานี้ และวันหนึ่ง จะถึงวันที่เป็น วันนัดหมายที่เราจะต้องพบกับอัลลอฮ์เพื่อที่จะ ตอบแทนความดีและความชั่วที่เรานั้นได้ประกอบในโลกดุนยานี้เพราะฉะนั้น การที่เรานั้นได้เดินทางไปดูเที่ยวเตร่นะครับในที่ต่างๆในใน ในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาตินั้นขอให้เราได้ใช้ นะครับได้ได้ได้อ่านดุอาก่อนออกจากบ้านซึ่งในดุอานั้นก็บอกกับเรานะครับเตือนเราให้เรารู้ถึง การจุดมุ่งหมายในการเดินทางนะครับว่าอัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะฟีซะฟารินาฮาซาอัลบิรวัตตักวาวะมินัลอามัลิมาตัรฎอโอ้อัลลอฮ์แท้จริงพวกเรานั้น ขอ เอ่อ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะฟีฟีฮาซาฟีซะฟารินาฮาซาในการเดินทางของเราในครั้งนี้นั้น เราขอจากพระองค์ซึ่งอะไร อัลบิรวัตตักวาคุณธรรมความดีงามต่างๆและก็ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ วะมินัลอามัลิมาตัรฎอและขอการงานจากพระองค์ให้เรานั้นได้ประกอบการงานที่ทำให้พระองค์ทรงพึงพอพระทัยนะครับเพราะนั้นนี่ก็เป็นการการที่เราออกจากบ้านเดินทางนั้นเพื่อที่จะไปดูความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์นั้น มันก็มีตั้งแต่เริ่มต้นจากการที่เราขอดุอาแล้วว่าให้เรานั้น เอ่อขอความยำเกรงจากอัลลอฮ์ ขอความคุณธรรมความดีงามจากอัลลอฮ์ให้เรานั้นได้เพิ่มความมั่นใจในอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้น ว่าอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่และทุกวี่ทุกวันนั้นเราจะต้องเพิ่มความมั่นใจและความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้มากยิ่งขึ้นอย่าได้ให้สิ่งที่ คนที่พวกที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ไม่ศรัทธาต่อวันสิ้นโลกนั้น ที่ได้ทำให้ธรรมชาติของอัลลอฮ์นั้น สูญเสียหรือว่า เสียหายนะครับโดยการที่จะ โดยการที่ พวกที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกนั้นได้มาแต่งกายในสภาพที่ ไม่เหมาะสมและก็เป็นการฟิตนะห์เป็นการยั่วยวนให้ เอ่อผู้ที่ผู้ที่เป็นผู้ชายนั้นซึ่งเอ่อบางคนที่มีอีมานไม่เข้มแข็งนั้นก็จะทำให้ความอีมานของเขานั้นสูญเปล่าหรือว่าความอีมานของเขานั้นด้อยลงหรือว่าทำลายความอีมานที่มีอยู่ในในหัวใจของเขาเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องฝึกฝนตัวเราเองในการที่เรานั้นจะต้องพยายาม เอ่อเอาชนะจิตใจของเรานะครับข่มจิตใจของเราที่ชัยฏอนนั้นกับฮาวานัฟซูจิกิเลสตัณหาของเรานั้นสองสองพวกนั้นสองสองกำลังที่ เอ่อแหล่งความชั่วนั้นมันพยายามที่จะ ดึงเราไปนะครับจิตใจของเรากิเลสตัณหาใฝ่ต่ำของเราพยายามที่จะดึงให้เรานั้นมองในสิ่งที่เราทรงกริ้วโกรธและและชัยฏอนก็กระซิบกระซาบเราว่าเออนี่คือนี่คือเวลาของเจ้าแล้วที่เจ้าจะได้มองเห็นในสิ่งที่เจ้าจะไม่สามารถเห็นได้ใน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 เมืองหรือว่าหรือว่าในสถานที่อื่นนะครับเพราะนั้นนี่คือชัยฏอนนั้นก็จะ พยายามที่จะกระซิบกระซาบ